เองไม่คุยจบอ่ะเองต้องไปคุยจบเนี่ย
ที่ไหนวะพี่
กินไม่เลยนะไอ้บาม
มีคนคุยอยู่แล้ว คุยจบนี่คือที่ไหนวะพี่
ขอหน่วย ได้ไปในทางไหนดีนี่คืนนี้น้องชาย
ได้หมดเลย
พับจีพับจี
โอ้โห
ลบไปแล้วนะ
ไว้ก่อน เอโดต้าไหมเนี่ยเวท
พอกันทีอ่ะพี่ เดี๋ยวคนนู้นไม่เอาเดี๋ยวอันนี้ไม่เอาพอแล้ว
เดลต้าฟอร์สไหมเดลต้าฟอร์ส
มา
เอาเหรอ
แต่มีอีกประมาณ1,000 กว่าคนทำไม่เอา
เอเปกไหมเอเปกไหม
เล่นได้น้อยเดี๋ยวพี่เอเปก มีตัวร้ายเอเปกอยู่ด้วยนะผมบอกเลย
E
ต้องโหดเอเปก
อยู่ไหนแท็ก ตัวนั้นตัวเก่งเลย
อะไรแอคด้วยไม่ใช่อะไรตอนนั้นชวนไปเล่นนิดหน่อยแอคด้วยที่
รออะไรอ่ะ
เอ้ารถกูอยู่นี่เหรอนี่
ที่แกเอาพับจียันเอเปกอ่ะคนนี้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนลบไปสัตว์
คุยกันแชทเหรอพี่ เจอเอเปกกับอีเอเปกว่ะ
อะไรนะ
ว่าจะไปเล่นเอเปกอะครับ
เล่นเอเปกเก่งนะเว้ย
มีใครไหมแถวๆนี้
หัวใจพี่ดวงนี้
พี่เนิร์ดเครียดอะไรเนี่ย ฮะ
ทำไม
เครียดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อยู่ในห้องกันนะ
ไม่เครียดนะ
ไม่
สีหน้าพี่มัน
เอาเหรียญทองครับเหรียญทองอยู่ไหน
น่าเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เอ้ยเหรียญทองอันเก่าอยู่กับพี่บ๊อบ
ห้องใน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 ห้อง
เมื่อไหร่จะได้วะเหรียญน่ะ
เออพี่บ๊อบเอาไป
หมดแล้วเนี่ย
ใครเอาใครเอาพูดดีๆมาตินก็ถือครับน้อง
ยืนให้เรียบร้อยยืนให้เรียบร้อยให้เกียรติทีซีด้วยครับยืนให้เรียบร้อยอย่ามานั่งเล่นกัน
อะไรนะพี่ลุงตามมากระซิบกับผมเนี่ยพี่เอาไปแล้วพี่บ๊อบกับพี่ก๊อตอะเหรียญทอง
อ่ะบ๊อบเอาไปแล้วเฮียละ
ใช่ไหมพี่เป๊ป
อย่าเนียน
ใช่ไหมพี่เป๊ป
พี่ไม่รู้
พี่ตุ้มตาม
ใช่
ว่าสวัสดีครับพี่
นั่นไงผมว่าแล้ว
คืออะไรครับ
อุ้ย
อะไรวะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยตุ้มตามอะไรของมึงเนี่ยไม่ได้เลย
คือเสียงแข็งใส่
ผมมีราคานะ
เคลียร์จบ
ผ่านไปแล้วจบแล้วครับ
ไอ้เหี้ย ตูมตามมัน
เคลียร์แล้ว
มันมั่วซั่วเว้ยบ๊อบเว้ยไอ้เหี้ยดูดิ
มันนะอมเอง18
ไอ้เหี้ย
เอฟเด็กอย่าโกงกินเด็
เรามีอันนี้ด้วยเหรอ
ไปแล้ว18เหรียญ
สินสงครามด้วยเหรอ
กูมากี่โมง
มีเขาไม่ติดไปรวมไม่อยู่
100M 100M
อุ้ยรวย
ไม่ได้ผมรับให้
โอนแล้วเหรอกระเป๋า646
ไม่พี่โนอย่าเพิ่งครับเดี๋ยวโอนให้ผมพี่
646ครับพี่โน
เอ้ยให้ผมป้าเดี๋ยวผมซื้อพวกอันนี้ทิ้งไว้เลย ทั้งหมด
อะไรกัน
ได้
เบา
ไม่มีติดอะไรครับ
เบาเฮ้ย
สมชื่อนะ
เบาดิ
สมชื่อนะ
มึงอย่าเบาดิ
เดี๋ยวเบาเข้าใจบอ
โอ
พี่โนครับผมขอเสนออะไรเพิ่มเติมได้ไหมครับพี่ เรื่องเวลาคุกอะครับ คือ
โอ้โห
พี่อยากประชุมเมืองสักหน่อยพี่ให้มันน้อยลงหน่อยอะเพราะว่าแบบพื้นฐานมันเริ่มต้นที่60แล้วพี่ถ้าบินเกินมัน90อะพี่มันนานมากครับทำให้ความถี่ของไฟมันน้อยลงอะพี่
มึงไปกระชากคอ
ไอพี่ก็ประสานฝากให้หน่อย
อยากให้มีเหมือนเมื่อก่อนนะพี่ประกันเวลาคุกอะนาทีละเท่าไหร่นาทีละ100 200อย่างเงี้ยพี่
คืออย่างของพี่อ่ะพี่ไม่มีปัญหาเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
ใครแม่งอยู่ไม่เฉยวะ
มึงต้องไปกระชากพ่อออกมึงอ่ะให้มาให้ได้อ่ะ
เนี่ยก็ฝากมา
ฝากมาเขาฝากมึงหรือมึงจะฝากกูไปให้เขา
ผมฝากพี่นี่แหละ
เอาไอ้เหี้ยมึงอยู่ใกล้กับเขามากกว่ากู
อันนั้นพ่อออกเขาเป็นผู้เล่นครับพี่
ใช่เขาไม่มีสิทธิ์อะไร
ไม่ได้มีสิทธิ์กูอยากจะดูแนวความคิดของเขาว่าเฮ้ยเขาคิดยังไง
ผมว่าเขาโอเคนะเรื่องลดเวลาคุกอะพี่
ผมมองว่าเขาโอเคเพราะว่ามันเปื่อยจริงพี่ไม่ว่าจะฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันเปื่อยจริงๆเพราะว่าเวลามันเล่นไฟตึงปุ๊บมันก็ต้องรอเวลาคุกออกหมดอย่างเงี้ยมันเสียเวลาพี่
เพราะว่าสุดท้ายที่กูถามว่าทำไมต้องเป็นเขาให้มา กูอยากจะอยากจะรู้ความคิดเขาว่าเขาคิดยังไงกูจะได้เอามาพิจารณาแล้วก็ได้เรียกแก๊งอื่นๆเข้ามาด้วยว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เห็นควรไหม
งั้นเอาเป็นว่าเอาเป็นงี้พี่ในรวมคือทาง JK เสนอให้ลดเวลาคุกละกันครับพี่ลองไปถามแก๊งอื่นดูก่อนละกัน
มึงเอาไอ้ตัวนั้นมาให้กู
ตัวไหน
ตัวใหญ่อะ
ลุงเขาไม่อยู่ยัง
ก็เอาให้เขาอยู่แล้วค่อยมาสิ
นี่แหละก็ตามนี้แหละพี่
เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันเกี่ยวข้องกับหน่วยงานด้วย
สุพัฒน์เขาเป็นหัวแก๊งแล้วพี่ตอนนี้เขาลง
ตอนนี้สุพัฒน์คุมอำนาจนะครับ
กระจอก
ใช่เหรอ
ถ้าสุพัฒน์บอกโอเคคือโอเค
ครับไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่อันนี้คือ
แต่เวลาคุกเหลือ10 นาทีพอครับ
นั่นไง
เมื่อไหร่
นี่คือหัวแก๊งผมเสนอแล้ว
ไอ้นี่เชื่ออะไรไม่ได้ไอ้พัฒน์เนี่ย
เรื่องจริง
เนี่ยอันนี้จริงๆเนี่ยถามคนในแก๊งผมเนี่ยสุพัฒน์เป็นหัวแก๊งจริงหรือเปล่ามันจะเอาผมจบโลอย่างเดียวเลยดิ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวแทนแก๊งหนึ่งคนรับเหรียญแล้วก็รับสินสงครามครับพี่นะครับ
มาตินรับเหรียญเลยครับ
มาตินมาเดี๋ยวพี่ขอคำนวณเหรียญสักครู่นะครับ
มาตินผมดำจังวะมาตินใส่หมวกด้วยเหรอ
พี่ก๊อตกับพี่บ๊อบไม่ใช่
เอาอีกแล้วเว้ยพี่บ๊อบ
เฮ้ยเอาไอ้เฉลยสองตัวนี้ไปขังเลย
ตินอยู่นั่นไงยืนอยู่ตรงนั้นไงยืนตรงไอ้โดนัทนั่นไง
โดนัท
คนไหนตินเนี่ย
142ครับพี่
ไม่ตินแยกมาครับพี่
โอเค
โอเค ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
ไปพักเลยเหรอ
ไอหัวเนี่ย
ไปพักก่อนได้นะเว้ย
เดี๋ยวรอไม่เป็นไรครับ
ไอวะไอบ๊อบเหรอ
เอ้ยไอ้นมได้ข่าว
บ๊อบดีจีนี่มันยังไงวะบ๊อบดีจีนี่มันยังไง
ไปพักได้เลยนะพักเลยพักเลย
เกียร์หน่อยนะบ๊อบดีจีเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปของไม่ได้ใช้สักอัน
เฮ้ย อาคิดเป็นสีเหรอวะ
พวกรอ มุงเอาของ
เบาขอบคุณมากนะครับขอบคุณเบามากนะครับขอบคุณครับเบาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเบาขอบคุณครับขอบคุณครับเบา
เอ้ยเป๊ปเป็นเสียงแจ๋วดีว่ะไอ้เหี้ย
หล่อตลอด
หล่อด้วย
ขอบคุณครับผมนะครับไม่ก็ยังไม่ได้คุยกับเขาเลยไอ้เหี้ย
เบาขอบคุณนะครับ
ไม่มีอย่าง ไม่ใกล้เคียง
พี่เป๊ปเรียกอะไรครับพี่เป๊ป
308ครับมาติน308
เดี๋ยวคุยกับเป๊ปก่อนเรารับเหรียญใช่ไหม
ไปพักไหม
พี่เป๊ปรอที่พี่โนเลย
ได้
เริ่มเก็บเงินแกงนะ200,000อาทิตย์ละอาทิตย์ละ
อันนี้จริงจังมันต้องจ่ายอะไร
เดี๋ยวเราไปรับคนอื่นเดี๋ยวว่ากัน
โอ้ยยังแพงอ่ะ
ออกแก๊งครับงั้นขอออกแก๊ง
ยังโอ้แพงเกิน
อะไรพี่บ๊อบยังบอกว่าจะไปฟาร์มอะไรปลูกผักอยู่เลยอะไรวะ
ออกแก๊งเลยครับงี้
เรียบร้อยจ้ะครับ
มันต้องเก็บไว้มันจ่ายหลายอย่างไอ้เหี้ยเดี๋ยวลงชุดใหม่เดี๋ยว
มันจะลงอะไร
ไปเอาเหรียญที่บ้านกัน
เฮ้ยไปกลับบ้านเอาเหรียญที่บ้านเอาเหรียญที่บ้าน
กลับบ้านเว้ย
นี่กู
ก็ดีไซเนอร์แฟรงค์เขาส่งมาแล้วก็ต้องลงชุดใหม่
กูเข้าใจอะดีไซเนอร์แต่ไม่ชุดเก่าๆมันหายไปไหนหมดไหนเหี้ย
ไม่รู้
มันต้องแลกที่ไหนนะเหรียญนะมึงจะไปเอาที่บ้าน
เรื่อยเหรอ
เออเหรียญมันเหรียญมันอยู่ในตู้มั้งเนิร์ด
ในตู้
เราถึงก่อนแน่
เฮ้ยเล็งยากไอ้เหี้ย
เออ
นี่ไงกูเน้นอยู่ตัวเดียวไอ้เหี้ย
โอ้โห
เดวิลบวก
กระทืบไปเต๋ยกระทืบมันไอ้สัตว์
อาจจะเป็นเกเตยเอเอเอ
คุณเตอร์อยู่ไหน
ร้านเกมร้านเกมไหนครับ
มา
เอมาเกนาเกนา
แต่ผมพูดตรงๆนะผมท้อตั้งแต่ผมเปิดให้ลุงแล้วไม่ได้บวก8อ่ะ คือตอนเนี้ยหมดแรงมากหมดแรงมากๆพัด
ไอ้เต๋ย
พัด
ไม่ใช่รถเรา
พัดพัด
ไม่เดี๋ยวผมมาคุยด้วย
เฮ้ยคันไหนนี่
อันนี้
ร้องน่ะ
แต่ยังไม่อยากลง หมดแรงแต่ว่ายังไม่อยากลง
เออเอาอีกแล้วเออได้หยุด
ไปทางเกมอะไรเนี่ย
โอ้โหไม่รู้เลยพี่ต้องแล้วแต่พวกพี่แหละเสนอไปไม่
เฮ้ย ลุงเขาบอกอะไรไม่รู้ เขาบอกว่าเขาเหมือนเขาจะไม่หยุดนะลุงอะเพราะว่า
ไม่หยุด
เพราะว่า เขาบอกอะไรไม่รู้ POE เขาก็ไม่เล่น หยุดเยอะแล้วเขาบอกอย่างเงี้ยเออลุงแม็กบอกหยุดเยอะแล้ว เป็นไงเป็นไงลุงร่างใหม่
หมายถึงไม่หยุดสงกรานต์เหรอ
แต่คนน่าจะมีลาบ้างนะพี่ผมว่าสงกรานต์น่าจะมี
คิดว่า อาจจะหยุดสัก3 วันอะไรเงี้ย
ใช่
การ
แต่วันพอก็บอกแล้วไม่ต้องเล่นมันไหล
แล้วก็จะมีคนบอกขอไหลซะหน่อย อาจจะเป็นผมว่าขอไหล
ลุงแม่บอกไหลได้วันละล้านใครไหลวันละล้าน
หาเดิมพันดิ
วันไหล
44ลั่น44เลยไหมหรือว่าพี่ออกแล้วพี่แนท
ไปได้ได้ ถ้าแบกได้
ไม่มีโทรศัพท์เลย
เรียกอะไรเรียกอะไรเอาไปเลย
ไม่รู้อะพี่
ไอ้แบงค์
เลข425
แบงค์เอาโครงไก่มาให้พี่หน่อยแบงค์
เล่นหัวเท่าไหร่อะพี่แสน
แสน
หัวล้านเลยหัวล้านเลยพี่ลงมือแล้ว
พี่อะไรพี่อะไรก็เย็ดคนแล้วเนี่ย
แถวเลยต่อแถวเลยพี่เป๊ปตั้งแถวเลย
ตั้งแถว
ไม่ต้องจดชื่อนะไอ้พวกนี้มันต่อแถวหลายรอบนะกูบอกก่อน
ไหนนี่
ติ๊กชื่อติ๊กชื่อ
เฮ้ยมึงถอดหน้ากากกันให้หมดนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเนียนนะใส่หน้ากากมาเนียนนะ
ได้ครบคนไหมเนี่ย
ขอบคุณพี่เตรียมมาละ
พี่เป๊ปอยู่ไหนอ่ะ
คนโตๆแต่ทำ
ผมหมอพี่ชายของรับแต่ทำสัตว์ด้านแบบนี้
ได้ไปเยอะแล้ว แต่ว่า
ไม่ได้พูดถึงใครนะไม่ได้พูดถึง
บุญคุณไม่ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นเลยครับ
พี่ตลอด
เอ้ย
บ๊อบนี่มันไวของมัน
พี่บอกว่ากับพี่ก๊อตได้ไปแล้วมันไม่พอเพื่อน
ได้ไปแล้ว
เลยค่ะเลย
ไอ้หัวหมอเกิน
เฮ้ยไอ้น้องไม่เฮีย
ไอ้เจ้าหมอไปไหนเนี่ยพี่แก
ตายหลุดเลยเฮีย
ไอ้กระทืบดิมันกระทืบดิมันกระทืบดิ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไม่ได้ใช้ของอ่ะเดี๋ยวจบโลเลย
เอียกระทืบเลยตัวมั่ว
มันจบไปแล้ว
ใครวะอยากรู้ว่ะ
เดี๋ยวดิเสียเวลา
สุพัฒน์มอบอำนาจให้บอกมารับแทนเหรอ
พี่ว่าปลูกต้นหอมได้แล้วพี่
ไอ้พี่บ๊อบพี่มืออย่างว่า
พี่เอาพี่เป๊ปมาก่อนดิพี่เป๊ป
แล้วนะ
นี่นะโอเคจะเนียนไว้
พี่เป๊ปเรื่องอะไร
เดี๋ยวเปิดที่เลข308เดี๋ยวพี่เปิดชีตแป๊บนึง
โอเค
ชีตยื่นไว้
เหรียญเงินมันของพวกปืน
ควักเลยควักเลยควัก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 เลยควักดิพี่ก๊อต
ใครอยู่ข้างหน้าที่จบโลดิ
นินทาใครนมไอ้บ้าเหรอ
เอาดิเขาไม่เป็นระเบียบเราก็ต้องจัดระเบียบดิ
ไม่แต่แถวไม่ได้ของ
มันเปิดกระซิบบอกไอ้ชิโร่เอากูได้ข้าวอะไรไม่รู้
มาต่อพี่เดี๋ยวพี่อยู่หน้าเลย
ไอ้พี่บ๊อบเรือนอะไรของพี่เนี่ยเรือนชิบหาย
พี่จะไม่พี่แถบจออยู่ไล่ชื่อมาเลย
มึงอ่ะ
เดี๋ยวนี้เกินไปไอ้นมอ่ะพี่
ได้เดี๋ยวผมโดนด่า
แบรี่แบรี่แบรี่อยู่ไหนวะ
อย่าโดนย้อนนะ
อีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเต๋อ
ธรรมคารวะอยู่นะ
2-3,000ตัวมึงยังเอาอีกเหรอกูถามหน่อยเถอะ
ไอ นิวไอนิว
พูดใหม่ไอออนนะ
นิว จำเสียงได้
เสียงยังแก่
ไปเยอะอยู่
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้2-3,000ตัวมึงเอาอีกเหรอ
เรียกอะไรนะ
หนึ่งเหรียญมันได้กี่ร้อยตัวนี่
200
เฮ้ยไม่เอาได้นะไม่เอาได้นะ
681
มันได้ยาปั๊มเยอะปะ
ยาปั๊มได้400
เยอะเยอะได้เท่าตัวจากเกาะ
อิ่มเลยดิ
สวยสวยสวย
ที่
ตอนนั้นได้ก่อนเท่าไหร่นะได้กี่เหรียญอ่ะ
พ่นกันได้ไหม
อ่านดิสอ่านดิสยาปั๊ม400
ไม่ได้เหรียญเท่าไหร่นั้น
ไม่เหรียญไม่ได้เดี๋ยวไปแลกให้
นะ
เหรียญเดียว
ใช่แล้ว
ให้ได้เหรียญเดียวเหรอพี่
เหรียญทองไง
ก็นั่นแหละเหรียญเดียวก่อน200ตัว
เฮ้ยไอ้นมสดบอกมันไม่เอานะ
อะไร
มันมาไปแรกไม่ทันมันใช้ความผิดมันบอก
มึงจะแลกกล่องแดงก็ได้นะเหมือนกูอะกดมันๆเลยอะ
เอาไปแลก
มันไม่ได้เป็นโต๊ะครับเหรอ
เดี๋ยวดิไอออนมันเรียก
ย้อนนะ
สองครับ
เข้าไปในทีซีอ่ะอยู่ซ้ายมือห้องซ้ายมือ
ยอดสองเลย
เฮ้ยมีคนเพิ่งมาเว้ยใครวะ
อ่ะทำไมเมื่อกี้เราไม่แจกตรงทีซีอ่ะจะได้แลกเลย
มอส
อยู่ในตู้
ใช่ครับป้าครับผม
เอามีอะไร
ย้อนแล้วก็ปาร์คพี่
ใส่สกิน
ปาร์คได้แล้วเอาซ้ำสองรอบแล้ว
เงียบเงียบบ้าครับเงียบบ้าครับคุณเพิ่งมาเนี่ย
ชาโดชาโด
ลิมิเต็ดไม่มีหรอก
ชาโดมาแทนใครนะ
ไอ้บ๊อบ
limited edition ไหนเอาไปแลกที่ไหนวะเอาไปแลกที่ไหนอะพี่
ขอปืนด้วยนะ
พี่ออนเลย
ไปโด
ปืนยังไม่ได้พี่ออน
แป๊บนึงรอแป๊บนึง
เลเวลล่าง
เอารถให้พี่
ซื้อรถมาแบบนี้
พี่ออนได้แล้ว
282
แล้วผมจะเอารถคืนยังไงพี่
แฟรงกี้
อะไรขี้เกียจอะ
206 206
581 581
ไปเดท
ไปนึง
โด
เวส
รถก็เจ๊
เดี๋ยวเว้ยแรก
ผมจะลดคืนยังไงพี่
อะไรนะ
รถคืนอ่ะ
เอาไปมึงเอาไปขับเถอะ
เสียงแม่งเหมือนเด็กอนุบาลอะ
กินหรูเลยกินหรู
ยังไงเนี่ยครับยังไงเนี่ยครับ
แลกดิไปแลกก่อนไหมเนี่ย
ว่าเดี๋ยวครับว่าเดี๋ยว
501
คันไหนวะอันเนี้ย
อันนี้ถูกแล้ว
พาไปร้านข้าวหน่อยดิ